ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
เอาละฮะต้อนรับสู่ดวลเพลงชิงทุนนะ วันนี้เราจะเปิดรายการกันด้วยบทเพลงจากพ่อค้าขนมปี๊บ อดีตพระเอกหมอลำฮะ เป็นแชมป์เงินล้านบนเวทีดวลเพลงชิงทุนแห่งนี้ มีดีกรีถึง สี่สิบห้า สมัย เขาคนนี้กลับมาพร้อมกับเพลงของเขาฮะ นนท์ดวลเพลงชิงทุนกับเพลงฮักนนท์อีกคนแน่
เอามาจวดน้ำกันครับหน้าเวทีครับ ชื่อนนท์เป็นคนหนองบัวลำพู แฟนๆเคยรู้ในนามพระเอกหมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราชลือนาม แฟนๆช่วยคำบ่าวนนท์ไม่ลืมพระคุณ อำลา เวทีหลายปีแล้วล่ะ เพราะเคยคิดว่า คงได้ซ้ำนี่ละนอบุญ ไปเป็นพ่อค้า แต่วาสนา พังมุนดวลเพลงชิงทุน พาผมกลับคืนเวที ลุยเต็มที่หวนเวทีอีกเถือลุยเต็มที่หวนเวทีอีกเถือด้วยความเสื่อหากว่าแฟนซอยอุ้มคงมีลุ้นอยู่หนอรูปไม่รอเสียงกะบ่ปานใดหากแฟนๆเทใจคงสิมีทางรอด อย่าอย่าให้จอดซอยเชียร์ให้รอดให้รอดแน่เด้ออย่าอย่าให้เจอ กับหมอระสุมเก่าเก่า ในสอบใจ เอฟ ซี ขอพื้นที่ให้นนแนบเนา มีบ่นอมาลัยแบงสาว แบงร้อยแบงพันขึ้นคอ คุณครูสลา เมตตาส่องไฟให้ทาง พี่แฟรงค์ ภคชนก์คนดังคอยส่งพลังให้ผมสู้ต่อ อ้ายไผ่พงศธรคือไอดอลสอนคมลูกคอ คงพอได้อยู่เนาะ โอเคบอผมขอเสียงแน่ คงพอได้อยู่เนาะ โอเคบอผมขอเสียงแน่ พ่อแต่แพ้แผลบ่มีมองเย็บ พ่อแต่แพ้แผลบ่มีมองเย็บ เป็นคอนเซปต์ตั้งแต่คราวก่อนนั้นจนผมตานบ่ไหว มือนี่ได้กลับมาไม่แบบสมบูรณ์ นนดวลเพลงชิงทุน ให้ซอยนูน เด้อแฟนเด้อ
ขอบคุณครับ นนท์ดวลเพลงชิงทุน โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ เพลงเจ้าคือยาวแท้แดนเซอร์เต้นจนฟันเหล็กแห้งมาหมดแล้วฮะ โอ้ยขอบคุณมากเพลงนี้ใครแต่งเพลงนี้ใครแต่ง
เพลงนี้คือนามปากกาคุณครู พินพันทองครับ
โอ้คุณครูพินพันธ์ผมขอขอบคุณมากครับมีชื่อผมอยู่ในเพลงครูด้วยดีใจมากเลยโอ้เพลงนี้คือเรียกว่าเป็นเพลงเปิดตัวแล้วใช่ไหม
ใช่ครับพี่แฟงครับเป็นเพลงที่เกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตที่ก่อนที่เราจะมาประกวดร้องเพลงนะครับแล้วก็จนถึงวันที่ได้แชมป์อย่างนี้ครับ
เออ เออ ขอบคุณมากที่ใช้ชื่อนนท์ดวลเพลงชิงทุน
ครับ
โอ้มันมัน มันภูมิใจมันมีความสุขจริงอ่ะจะร้องไห้อีกแล้วกู เป็นไงบ้างเงินล้านที่ได้ไป เอาไปทำจัดการบริหารยังไงบ้างตอนแรกจะซ่อมห้องน้ำก่อน
ใช่ครับ
ได้ซ่อมไหม
ไม่ใช่ห้องน้ำครับจะเป็นจะเป็นครัว
เออ เออบอกเป็นครัวเออไปซ่อมครัวเออเป็นยังไง
อ่าครัวครับ ครับก็ ก็ซ่อมเป็นบางส่วนนะครับตอนนี้ครับแล้วก็เป็นร้านเสริมสวยให้น้องสาว
อ๋อให้น้องสาวเปิดร้านเสริมสวยให้น้องสาว
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อขนมปี๊ดพี่เรียกถูกนะขนมปี๊ดนะยังเรียกถูกนะ
ขนม ขนมขนมปี๊ด
ขนมปี๊ด
ขนมปี๊ดครับบ้านผม
ขนมปี๊ดขนมปี๊ดนี่ยังทำอยู่ไหม
ก็ยังทำอยู่ครับพี่แฟงครับ
อ๋อยังทำอยู่
ก็ยังไปขายเวลาที่เราแบบไม่มีงานเวลาว่างเงี้ยก็ก็ไปขายเหมือนเดิมครับ
ร้านเดิม
ครับ
ที่เดิม
ที่เดิมครับ
ยังเป็นนนท์คนเดิมของชาวตลาดอยู่เหมือนเดิมน่ารักมากน่ารักมากแต่ก็อาจจะงานเยอะหน่อยช่วงนี้
ยังเป็น สาธุครับ สาธุเจ้าภาพครับผม
ได้รู้จักขอให้เส้นทางสายนี้พาไปเจออะไรอีกมากมายด้วยใจมุ่งมั่นหัวใจดวงเดิมวันนี้ดีใจจริงๆดีใจจริงๆนะที่นนท์ได้กลับมาแล้วมานั่งที่เก้าอี้ตัวนั้นนนท์ดวลเพลงชิงทุน
ดีใจมากครับ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล